กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับอย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมเอาไว้นะครับว่าบริษัท Joy & Coin นะฮะมีสินค้ามากมายนะครับแล้วก็ครอบคลุมในชีวิตประจำวันทุกอย่างเลยนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดสวยนะครับซึ่งเคยมาครั้งหนึ่งแล้วมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกรองน้ำและก็ feedback ดีมากนะฮะวันนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณชุติมาดุรงเดช Miss Thailand Universe ปี 2009 นะครับแล้วก็เป็น brand ambassador ด้วยมากับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านครับคุณสุบรรณพรธนาทรัพย์ผู้จัดการฝ่ายประกันคุณภาพจากบริษัทมาซูม่าประเทศไทยจำกัดครับขอต้อนรับทั้งสองท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะ สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ะ
ขออนุญาต
สวัสดี
ค่ะ
เรียกคุณไข่มุกแล้ว
ครับ
คุณไข่มุก
ก็
คุณตั้มครับ
ค่ะ
พี่ตั้มคุณตั้มนะฮะ
คุณตั้มค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ได้เลยเคยมารอบหนึ่งแล้ว
เคยมารอบนึงแล้ว แล้วก็ feedback กับเครื่องกรองน้ำของเราเนี่ยดีมาก
ครับ
เพราะว่าบอกเลย
ว้าว
ครับ
บอกแล้วว่าของมาซูมาทุกชิ้นรับประกันคุณภาพ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คราวที่แล้วเป็นนวัตกรรมจากอเมริกา
อืม ครับ
วันนี้มานำเสนอนวัตกรรมจากประเทศอังกฤษ
อืม โอ
ยังคงอยู่ในเรื่องขอ้งน้ำ
ใช่ค่ะยัง
ค่ะ
ครับ
คงอยู่ในเรื่องของน้ำเพราะว่าบริษัทมาซูมาของเราเนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของน้ำในทุก aspect ทุกแง่มุมของน้ำเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น
อืม ค่ะ
ครับ
ตู้กดน้ำแล้วก็มีการบำบัดน้ำเสีย
อืม
อือหื
ด้วยใช่และ
อืม
อ
นอกเหนือจากนั้นที่เรามีนวัตกรรมล่าสุดเลยก็คือเปลี่ยนน้ำเค็มเป็นน้ำจืดด้วย
ครับ ครับ
ว้าว
อื ม ครับ
<laughs> แต่วันนี้เรามาพูดถึงเครื่องทำน้ำอุ่นเพราะว่าใกล้ฤดูหนาว
ครับ
ใช
แล้วใช่แล้วกา
ใช่
่
รใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย พี่มุกว่ามัน
ครับ
มีคุณประโยชน์มากมายเลยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็อาบน้ำอุ่นกันทุกวัน
ใช่ครับ ใช่
เจนนี่
หรือ
คือ
เป็นคนหนึ่งติดน้ำอุ่น
เปล่า
ใช่คือมันเป็นการเริ่มต้นไงฮะบางคน
มากอาบน้ำเย็นไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยจะถามว่าเวลาออกจากบ้านมาถ้าเกิดยิ่งเข้าหน้าหนาวเนี่ยบางคนมีขี้เกียจบางคนท้อตั้งแต่ตอนตื่นแล้ว
อืม
<laughs> ไม่อยากอาบน้
เพราะว่ารู้ว่าจะต้องอาบน้ำก่อนแล้วมันเย็นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยการที่อาบน้ำอุ่นมันช่วยให้กล้ามเนื้อของเราผ่อนคลาย
ครับ
ำอื
ครับผม
ด้วย
ม
แล้วเวลาเราทำงานมาอย่างหนักทำให้เลือดเนี่ยหมุนเวียนได้ดีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็การที่อาบน้ำอุ่นด้วยการที่มีระบบของฝักบัวที่ดีเนี่ย
ครับ
มันก็จะยิ่งทำให้เรา
ใช่มันรีแลกซ์
relax เข้าไปใหญ่เลย
ผ่อนคลาย
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เรามานำเสนอตัวนี้เลยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทมาซูมาชื่อเครื่องทำน้ำอุ่น
ครับ อืม
IDEO
IDO
ใช่แล้วก็ตัวฝักบัวเนี่ยมีถึง5ระดับด้วยกัน
ครับผม
การันตีเลยว่าจะแบบว่าครองห้องน้ำอยู่คนเดียว
อืม
คือปรับได้5 ระดับนะ
ใช่
จะไม่
คะ
ทีนี้
อยากออกจากห้องน้ำเลย
ครับทีนี้วันนี้เนี่ย brand ambassador ไม่ได้มาคนเดียวมากับผู้เชี่ยวชาญด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะคุณสุใช่
นะครับคุณตั้มนะฮะ
ครับ
ค่ะคุณตั้ม
เป็นยังไงบ้างครับเครื่องนี้กว่าจะคลอดออกมาเพราะว่าตอนแรกเนี่ย feedback ดีทุกอันของมาซูม่า
ค่ะ
ครับ
พอคลอดตัวนี้มาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับรุ่น
ครับ
IDEO เนี่ยเบื้องต้นเลยดูที่หน้าตาก่อนเรื่องความสวยงามนะครับแล้วดีไซน์มาเรียกว่ารับกับทุกรูปแบบของห้องน้ำนะครับดีไซน์สวยงาม
ครับผม ครับ อืม ครับ
ตัวขนาดเล็กกระทัดรัด
ครับ
นะครับติดตั้งสะดวกเราเน้นเรื่องของการใช้งานง่ายด้วย
อื
อืม
นะครับผู้ใช้ติดตั้งง่ายใช้งานง่าย
ม
อืม
นะครับผมส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เราเน้น
ครับ
อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่ Mazuma เล็งเห็นเลยก็คือเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ครับ
โอ้อันนี้สำคัญมากค่ะ
นะครับเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าทุกท่านอาบน้ำเนี่ยเรียกว่าต้องเน้นเรื่อง
ใช่ น้ำกับไฟอ่ะเวลา
คือ
ใช่ครับ
คนชาวบ้านคิดเนี่ยน้ำกับไฟมาอยู่ด้วยกันเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่
ไฟฟ้าน่ากลัว ค่ะ
ใช่ครับ
อืมใช
ครับ
งั้น่เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยอันดับต้นๆเลยงั้นสิ่งที่เราจะมอบให้ตรงนี้ก็คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องของ
ครับ ครับ
ตัวตรวจสอบระบบอัตโนมัติซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราเสริมเข้าไปด้วย
อืม
ของเราเนี่ยมีการตัดไฟสองระดับสองขั้นตอนด้วยกัน
อืมครับ ครับ
อื
สองชั้นเลย
ตัดแล้ว
ม
ครับ
ตัดอีก
ตัดแล้วตัดอีกตัดยังไง
ในกรณีที่เป็น accident ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่
มั่นใจ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้
ให้คุณสุปันอธิบาย
อันที่หนึ่งเลยนะครับคือเรื่องของ
ครับ
ค่ะ
อุณหภูมิ
ครับ
ถ้าในกรณีอุณหภูมิสูงเกินผิดปกตินะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมสูงเกินประมาณเกิน50องศาขึ้นไป
ครับ
นะครับตัวเครื่องจะตัดอัตโนมัติ
อ
อันนี้คือ
อืม
ืม
ตัดที่ 1นะครับ
อืม
ค่ะ
ตัดที่2ก็คือในกรณีที่ระบบไฟฟ้ามีปัญหาอย่างเช่นเกิดไฟรั่วหรือเหตุการณ์ที่เป็นเขาเรียกว่าผิดปกติเกิดขึ้น
ครับ รั่ว
ค่ะ
ตัวเครื่องจะตัดอัตโนมัติด้วย
อืม
อืมตัดสองแล้วสองครั้งเลย
นะครับ ใช่ครับตรง
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ตัดในส่วนของระบบไฟฟ้าเนี่ยเราจะมี
ครับ
อืม
นวัตกรรมที่เรียกว่า ELCB
อ
อืม
Earth Leakage Circuit Breaker
ื ม
เป็นยังไง
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาที่เราเรียกกันคือเบรกเกอร์กันดูด
กันดูด
นะครับก็คือในส่วนของถ้ากรณีเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของทางไฟฟ้าขึ้นมาระบบตรงนี้จะตัดอัตโนมัติตัดภายใน
ครับ อืม
0.1 วินาที
โอ้โหไว
ครับ
นะครับ
มาก
เร็วมากครับเรียกว่าเสี้ยววินาทีเลย
ใช่คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเสี้ยววินาทีนะแบบ
อืม
ใช่ครับ
นิดเดียวมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าเราอะเวลาอยู่ในห้องน้ำเนี่ยตัวเราเปียกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ทีนี้กลับมาถามนิดนึงว่าพอบอก50องศาถ้าเกินแล้วตัดเนี่ย
ครับ
ปกติแล้วเวลาเราอาบน้ำกันเนี่ยเราก็จะมีแบบว่าเป็น recommend temperature คืออุณหภูมิที่แนะนำแต่เราไม่รู้เลยว่าที่เราอาบกันอยู่เนี่ยสบายๆเนี่ยอุณหภูมิมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ใช่
อุณหภูมิตรงนี้แล้วแต่
ครับ
แล้วแต่ความชอบ
ผู้ใช้แต่ละคน
อืม
ใช่ไหมคะ
นะครับแต่ถ้าอุณหภูมิกลางๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 35-36
ก็สบายแล้วอุ่นแล้ว
ก็สบายอุ่นกำลังดีแต่ถ้าช่วง
อืม
ครับ
ฤดูหนาวเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มอีกนิดนึงอาจจะสักประมาณ
ร้อนหน่อย
37-38 อะไรเงี้ยครับก็กำลังดี
อืม
ครับผม
ครับ
แต่ของเราเนี่ยสำหรับช่วงคนที่อยู่ต่างจังหวัดอากาศจะหนาวเราแนะนำเป็น450วัตต์
ครับ ครับ อืม
ใช่ค่ะซึ่งอยู่ในราคา3,790บาท
อืม
แต่ว่าแล้วก็มีราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกแบบหนึ่งก็คือ 3,500 วัตต์อยู่ในราคา4,900เอ้ย3,490บาท
ครับ อืมคือวันนี้
ค่ะ
เออใช่
มามี2 ตัว2ราคา
อื
ใช่มี2ตัวเพราะว่า
ครับ
ม
ถ้าวัตต์สูงหน่อยก็จะร้อนเร็วขึ้น
อ๋
ครับ
ใช่ค่ะ
อ
ทีนี้ขึ้นอยู่กับความถี่ในการใช้งานไหมครับว่าบางคนเนี่ยบ้านอยู่กัน3คน5คนอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ห้องน้ำห้องเดียวกัน
อืม
ถ้าเป็นในกรณีบ้านหลายๆท่านเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเราสามารถผลิตน้ำอุ่นได้ต่อเนื่องเลย
ครับ ครับ ครับ
หมายถึงว่า 5คนก็ได้ 10คนก็ได้
อืม ไม่ต้องจำกัดอะไรเลย
ไม่จำกัดเลยครับสามารถ
อืม
อืม
ครับ
เข้ามาก็คือเปิดเมื่อไหร่ได้น้ำอุ่นใช้ทันที
อื
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องกำลังวัตต์เนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบว่าประเทศไทยเรามีหลายภูมิภาค
ม ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งอุณหภูมิของน้ำก็ไม่เท่ากัน
ผม ครับใช่
อืม
ถ้าเป็นภาคเหนือหรือภาคอีสานช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเย็นมากน้ำจะเย็นมากๆ
น้ำมาเย็นหน่อย อืมอืม
<laughs>
เลยงั้นพอน้ำเย็นเนี่ยเราก็เลยมีการแนะนำว่ากำลังวัตต์อาจจะต้องสูงนิดนึง
อืม
แต่ถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะครับตรงนี้
อืม
ครับ
อุณหภูมิน้ำไม่สูงมากก็จะเป็นรุ่น 3,500 วัตต์ได้
วัดได้น้อยก็ได้ใช่
อืม
ใช่ครับ
แต่อยากจะบอก
ไหมคะ
ครับ
เรื่อง ส่วนประกอบของ
ครับ
เครื่องกรองน้ำไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นมากขึ้นกว่านี้ด้วยนะคะว่าเราทางมาซูมาเนี่ยพิถีพิถัน
ครับ ครับ
กับส่วนประกอบมากไม่ว่าจะเป็นสายลวดใช่ไหมคะคุณสุวรรณ
อืมวัสดุ
ครับผม
ที่เราใส่ลวดนำ
ใช่ไหมคะ
ตัวสายไฟ
เกรด A
อื
ครับผมตัวสายไฟเนี่ย
ม
ใช่
เราใช้ชนิดเรียกว่าชนิดพิเศษที่ทนอุณหภูมิสูง
ค่ะ
นะครับอุณหภูมิที่เราทนได้เนี่ยคือ105องศา
ใช่
งั้นอุณหภูมิที่ทนเนี่ยจะเห็นว่ามันสูงกว่าอุณหภูมิปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับผมงั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราเน้นด้วย
ครับ คือเวลาเรา
อืม
ครับผม
ไปในท้องตลาดเนี่ยสมมุติว่าเราไปในห้างที่เขาขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเรา
ค่ะ
อืม
เห็นได้แต่ข้างนอกว่า
ใช
ครับ
body เนี่ยมันเป็นยังไงมันเหมาะกับที่บ้าน
่
อืม
เราหรือเปล่าแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ข้างในมันเป็นยังไง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช้อะไรทำเราก็ไม่รู้ใช่
ครับ
ใช่
ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้คุณไข่มุกแว่วๆมาแล้วว่าราคาเนี่ยประมาณสักหลัก3,000 4,000เนี่ยเอ๊ะดูในท้องตลาดแล้วเนี่ยมันแพงกว่านั้นอีกนะ
ใช่ไหมคะ
และ ใช่ในความรู้สึกผมนะฮะ
ค่ะ
ก็ทาง Joy and Coin น่ารักเราก็เลยต้องน่ารักกับทาง
ครับ
customer ของ Joy and Coin
นี
อืม
only เท่านั้น
่
อืม
ค่ะ
ราคานี้มีที่นี่เท่านั้นแล้ว
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะปกติเนี่ย
ครับ
ตัวฝักบัว 5 ระดับเลยนะคะแล้วก็ตัว
ครับ ครับ
slide bar และ ตัว hold soap ตัว
ที่วางสบู่
ที่วางสบู่
อาค่ะ
ครับผม
ใช่จะต้องซื้อแต่ทีนี้เรามาแถม
ใช่
อย่าบอกนะว่าแถม
ให้ ใช่
ผมจะบอกให้ว่าไอ้ของใช้ในห้องน้ำเนี่ยถ้าใครมีโอกาสไปเดินดูนะคุณมันไม่ได้อันถูกๆนะ
ใช
อัน่เล็กๆอันละนิดสองนิดเนี่ย
800-900บาทเป็นพันค่ะ
ใช่พวกสแตนเลสเนี่ยยิ่งตัวดีเลย
ใช่
นะฮะแต่วันนี้ก็คือราคาที่คุณไข่มุกบอกมานั่นคือรวมทุกอย่างพร้อมติดตั้งได้เลยใช่ไหมฮะ
พร้อมติดตั้งได้เลยค่ะ
ครับ
ก็ให้ technician แถวบ้านติดตั้งให้ก็ได้
อ
อืม
หรือถ้าไม่สะดวกเนี่ยก็โทรมาที่มาซูมาของเราก็ได้
ืม
แล้วก็มีบริการที่จะไปติดตั้งให้
อืม ครับ ใช่เพราะว่าบางคนมีช่างชาวบ้านเนี่ยคอยอยู่แถวบ้านเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะบางทีตัวแทนจำหน่ายเราไปติดเองเราก็ไม่เราก็ต้องให้ช่างทำอะพูดง่ายๆช่างไฟฟ้าอันนี้ก็
อืม
ค่ะ
คือว่าถือกล่องไปพร้อมติดตั้งได้เลย
มี manual ทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วก็มีภายในตัวเครื่องเนี่ยถ้า
ครับ
ไปที่ศูนย์ของเรา แล้วก็จะมีการแกะข้างในให้ดูว่า
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างรายละเอียดเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าของข้างในของเราเนี่ยเรียบร้อยมาก
ครับ
คือพร้อมใช้งานได้เลย
ใช่ ใช่พร้อมใช้งาน
ครับ
เพราะว่าการที่เรามีทุกอย่างเป็นระบบ
ครับ
เนี่ยมันจะหนึ่ง make sure ทางด้านคุณภาพและความปลอดภัยด้วยอย่างที่คุณสุปันบอกว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัดส
สอง step
อง step
สอง step ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมี การที่ใช้อุปกรณ์ข้างในที่แบบอย่างเกรด A ทุกอย่าง
อืมเพราะบางที
อืม
ใช่
เวลาที่เราใช้ของตามท้องตลาดที่ราคาถูกๆเนี่ยบางทีทนความร้อนไม่ค่อยได้
ครับ ใช่
1ปีจะเริ่มแล้วไหลเปื่อยอย่างงี้
อืมครับ
เรารู้สึกแล้ว
ก็มีน่ากลัวค่ะ
ค่ะ ที่จริงเนี่ยมาซูมาที่อยู่มาได้กว่า21 กว่าปีเนี่ย
อือ
ครับ
ก็เพราะว่า 1 เรามั่นใจในคุณภาพ
หือ
ครับ
2เนี่ยเรามีบริการหลังการขายที่ดี
อ
เรามีการโทร follow up ลูกค้า
ืม
ครับ
มีการโทรเตือนลูกค้าว่าโอเคให้ technician ของเราไปเช็คไหมว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างเพราะว่าการใช้
อืม ครับ
frequency ความถี่ของการใช้ หรือว่า
ครับ
ค่ะ
คุณภาพน้ำหรือว่าคุณภาพไฟฟ้าของแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน แต่เราดูแลใส่ใจเป็นพิเศษกับทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะในส่วนของการรับประกันสินค้าเนี่ยกี่ปีคะ
การรับประกันสินค้าคุณสุวรรณบอก
ในส่วนของการรับประกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราจะมีรับประกันตัวที่เป็นตัวหัวใจเลยก็คือตัวฮีตเตอร์หรือตัวขดลวดทำความร้อน
ทำความร้อน
ครับ
นะครับตัวนั้นจะรับประกันที่5ปี
อ๋อ 5ปีค่ะ
ถึง5 ปีเลยครับผมคือถ้ามีปัญหาระหว่างนี้
อื ม
ครับ
หรือต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่เลยใช่ครับผมตัวอะไรที่เป็นฮีตเตอร์นะครับแล้วก็ตัวเครื่องโดยรวมทั้งหมดก็คือรับประกันอีก1ปี
ซ่อมได้เลย ค่ะ ค่ะ อือหื
นะครับ
ครับ
อ
ใช่ค่ะ
ทีนี้จะบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากคือเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยบอกตรงว่าเราไม่ได้ซื้อกันทุกวัน
ค่ะ ใช่
ซื้อทีหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้หลายปี
คิดนานมาก
ครับ
ถูกไหมฮะมันไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆคำถามก็คือว่าให้เล่าสักนิดนึงดีกว่าว่า20กว่าปีเนี่ยอยู่มามั่นคงขนาดนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างแล้วอยู่ตรงไหนถ้าเกิดมันมีปัญหาไปหาได้ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ครับ ครับผม
อ่ะ ก็ 20 กว่าปีนะคะ เราก็มี เริ่มแรกเนี่ยเรามีจาก
ครับ
ระบบเครื่องกรองน้ำอย่างเดียว
ครับ
อืมค่ะ
แล้วเราก็ขยาย system ให้ครอบคลุมทุกๆแง่มุมของเรื่องน้ำ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ของเราเนี่ยมี ศูนย์บริการทั้งหมด 12 จุดทั่วประเทศ มีอะไรบ้างคะคุณ
ครับ
ถ้าไล่นี่ก็จะมีตั้งแต่ภาคเหนือมีเชียงใหม่
โอเคเอาทีละภาค
ค่ะ
อ่า
<laughs> มีเชียงใหม่มีพิษณุโลก
ครับ ครับเดี๋ยวผม
ค่ะ
มี
ไล่นับนะฮะเดี๋ยวไม่ครบเดี๋ยวโดน
<laughs> เชียงใหม่พิษณุโลก
ครับ
มีนครราชสีมามีอุบล
ครับ โอเค
อุดร
อ่า
อ
ขอนแก่น
ครับ
ืม
อีสานเรียบร้อยแล้วเก็บหัวเมืองแล้ว
มีเขาใหญ่ด้วย
อ่าโอเค
เขาใหญ่ด้วยโคราช
พอดีที่โคราชเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ ครับผม
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของภาคกลางคือเรียงลำดับมาเลยนะภาคกลางก็จะมีส่วนที่เป็นกรุงเทพซึ่งเป็น
อืม ครับ
Head Office เราด้วยแล้วก็
อื
ครับ
มีส่วนที่เป็น service อยู่ตรงนั้นด้วย
ม
ครับ
นะครับส่วนที่โรงงานเราก็จะอยู่ที่ปทุมธานีก็จะเป็นอีกศูนย์หนึ่งก็คือศูนย์
อ่า
ค่ะ
เป็นหับใหญ่เลย
ลาดหลุมแก้ว นะครับผม
ครับ
แล้วก็มีลงมานิดนึงก็จะเป็นในส่วนของทางภูเก็ต
อืม
นะครับผมที่จะดูครอบคลุมในส่วนของทางภาคใต้ด้วยนะครับแล้วก็ในเร็ววันนี้เราก็จะมีเปิดศูนย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ภาคใต้ อืม
อ
อืม
นะครับอืย่างทางโซนปราจีนในส่วนของ
ม ค่ะ
แถบตะวันออก
ทา งประจวบหรือทางหัวหินอะไรเราจะเรียกว่าครอบคลุมทั้งประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม
ใช่ครับผม
ไม่ปรบมือให้คุณสุบันหน่อยเหรอฮะเนี่ย
cover มาก
<laughs> หรือว่าถ้าจะเป็นแบบทางใช่ครบก็
<laughs> ครบจริงๆเออ
ครับ
เยอะแล้วก็ครอบคลุมค่ะเพราะว่าเราอยากจะดูแลให้ถึงทุกๆครัวเรือน
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่ใจถึงทุกๆคนที่เป็นลูกค้าของเราจริงๆ หรือว่าถ้าใครซื้อของไปเนี่ยแล้วมีปัญหาเนี่ยก็ติดต่อผ่านทาง
ค่ะ
Modern Trade ก็ได้
อ
อืม
ทุกๆที่เลย
ืม
Home Pro Homework The Mall Big C Central
ครับ
ทุกๆที่มีเป็น distributor ของเราหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีที่ Joy & Coin เนี่ยแหละที่พิเศษที่สุดเพราะว่าราคาของตัว
ใช่
IDEO ตัวนี้ไม่มีที่ไหนเลย
ถูก
อืม
แล้วมีของแถมเพิ่มอีกแล้วเรา
อืม
ชอบ
ก็ไปคุย PV ให้เพิ่มอีก
คือคุ้มราคามากคุณผู้ชมต้องขอบอกว่าปกติเราซื้อแค่เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องเดียวเนี่ยก็ราคาแพงอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
เราต้องมาซื้อนั่นซื้อนี่แยกอีกคือรวมก็หลายพันนะคะ
ใช่
แต่ทีนี้คือราคานี้คือจบเลย
ใช่
ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว
ไม่เพราะว่าเห็นแบบว่าลูกค้าทาง Joy & Coin ชอบเครื่องกรองน้ำของเรามาก
ค่ะ
อืม
ขายแบบหมดเอาไปเทปไหนๆก็หมดหาของไม่เจอยังมีลูกค้าบางท่านเนี่ยค่ะโทรเห็นพอเห็นเทปจาก
เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง
Joy & Coin โทรมาที่บริษัทบอกว่าเนี่ยอยากได้เครื่องกรองน้ำตัวนี้มากเลย SF
ครับ อืม
200
ครับ
ค่ะ
ใช่แต่ของเราขายจากที่นี่หมดจริงๆเออก็
ใช่ คือเรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าเชี่ยวชาญหลายทางไง มันก็ดูแบบโอ้โฮยิบย่อยเหลือเกิน
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยคือเป็นกูรูเรื่องน้ำโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
ก็พอดีเรา
ครับ
เป็นองค์กรที่medium to large อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
การที่เราจะได้มีการ transfer knowledge ภายในองค์กรเนี่ยก็ค่อนข้างง่าย
ครับ ครับ
แล้วก็องค์กรของเราจะพยายามปรับโครงสร้างองค์กรให้ flexible
อืม
ทั้งนั้นเนี่ยเวลาเรามีการ joint venture จากต่างประเทศบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะมีการ ยังไงอะสื่อสารทางด้านองค์ความรู้ได้ดี
ครับได้มีการแชร์ brainstorm กัน
ใช่มีใช่แชร์ brainstorm กันแล้วก็technician ของเราทุกคนเนี่ย
ครับ
รู้นวัตกรรมของทุกๆอันอย่างถี่ถ้วนเลย
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาต่างประเทศเนี่ยเขาจะมา joint venture กับเราเนี่ย หรือจะ joint venture กับบริษัทไหนในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำเขาจะเลือกของทางเราเป็นหลัก
ครับ ครับ อืม
ใช่ เพราะว่าด้วยหนึ่งเนี่ยคือเรามีองค์กรของเรา flexible และสองเนี่ยเราทำเกี่ยวกับทางด้านน้ำโดยเฉพาะอย่างเดียว
อืม ครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีการ joint venture จากทางเกาหลี
อื
ครับ
แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยในทางด้านของเครื่องกรองน้ำที่ออก
ม ค่ะ
อืม
มาของญี่ปุ่นก็จะเป็นทางตัวโทเลที่แบบเล็กมากเราก็แบบว่ากรองได้ประสิทธิภาพได้ดีมากตัวนั้นก็ขายดี
อ
ครับ
แล้วก็อีกของทางด้าน
ืม
เครื่อง ตู้กดน้ำก็จะมี joint venture กับ
ครับ
ทางด้านเกาหลีใช่
ครับ
แล้วก็นวัตกรรมที่ใหม่ล่าสุดของ Mazuma ที่ว้าวทุกๆคนในประเทศเนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมของทาง
ครับ
NASA
โอ
อืม
ในทางด้าน
นาซานี่ถ้าเกิดผมให้ผมพูดครั้งแรกเนี่ยผมต้องนึกถึงยานอวกาศก่อน
้ ใช่
ถูกไหมฮะ
<chuckles>
ทีนี้ไอ้นาซาเนี่ยไม่ใช่ไอ้นาซาคุณนาซาเนี่ย
คุณนาซา
เขามาเกี่ยวยังไงกับ Mazuma เล่าให้ฟังนิดนึงครับคุณไข่มุก
ก็ทางนวัตกรรมของทางด้านนาซาเนี่ยก็จะมาอยู่ในตู้กดน้ำของเรานะคะชื่อว่าตู้กดน้ำแมจิกใช่
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็น นวัตกรรมที่ชื่อว่า Nano Serum ก็คือกรองไวรัสและแบคทีเรียได้ฟรี 99.99%
โอ
อืม
เลย
้
แล้วกรองได้น้ำเนี่ยพอกรองออกมาเนี่ย pure มากสะอาดมาก ขนาดที่บอกว่านักอวกาศบนกระสวยอวกาศเนี่ยต้องไปท่องอวกาศเนี่ยหลาย
ครับ ครับ
ๆ เดือน เขาสามารถใช้น้ำจากร่างกายเข้าไปกรองผ่านตัวนั้นและทานได้
อืม ใช่ไหม
ไอ้ยะ
ไปเดาเอาว่า
โอ้
โอ
น้ำอะไร
้
ไปเดาเอาว่าน้ำอะไรที่กรองได้
น้ำอะไร
มันมีข้อจำกัดอยู่เยอะในอวกาศ
ใช่
ใช่ไหมฮะ ทีนี้ครับ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยให้ฟังนะฮะ นั่นคือเรื่องของการที่จะการันตีว่าบริษัทหนึ่งที่จะมีการ joint venture ได้ มีการแชร์กันได้ มีการมาร่วมทุนกันได้เนี่ย อันนี้ความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องสำคัญ ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการ joint venture จากต่างประเทศแล้ว ก็ยังมีในส่วนของ innovation ด้วยที่เอามาจากต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เราก็ต้องเอาบอกตรงก็ต้องยอมรับตะวันตกเขา
ค่ะ
เราร่วมกับตะวันตกยังไงกับ innovation ครับ
ถ้าเป็นในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
เราจะมีในส่วนของระบบ ที่เรียกว่า flow switch
ครับ Flow Switch
ก็คือใน ครับผมในส่วนระบบ
ครับ
flow switch เนี่ยจะเป็นเรียกว่าตรวจสอบว่ามีน้ำเข้าเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่า
อ
ครับ
นะครับคือถ้าน้ำมีเข้าเครื่องปุ๊บเครื่องถึงจะทำงาน
ืม
อืม
ถ้าไม่มีการเปิดน้ำเครื่องจะไม่ทำงาน
ค่ะคือทดลองเรื่องราวของปัญหาเรียบร้อยแล้ว
ครับผมใช่ครับ
ทุกอย่าง คือมีทางออกทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
อืม
<laughs> ครับงั้น
<chuckles>
นี่ค่ะ
ในส่วนระบบของ flow switch เนี่ยก็คืออย่างที่เรียนว่ามันมีความสำคัญว่าเนื่องจากเป็นระบบตรวจสอบ
ครับ
อ
ครับ
น้ำเข้าเครื่องหรือเปล่าถึงจะต่อระบบไฟฟ้าได้งั้นเราเอากลไกตรงนี้แหละมาใส่ในเครื่องทำน้ำอุ่น
ืม
ทำให้เรื่องของความปลอดภัยนี่สูงสุดถ้ากรณีไม่มีการเปิดใช้งานไม่
อืม ครับ
ค่ะ
เปิดน้ำเครื่องจะต้องไม่ทำงาน นะครับเป็น
อืม
อืม
safety อีกตัวหนึ่ง
อืมดีจังเลย
ใช่
ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่เรามีระบบนี้เนี่ยแล้วก็เรายังมีอีกมาตรฐานหนึ่งก็คือเราสามารถ
ครับ
save ใน การใช้ไฟได้ถึง 90%
อา
อันนี้คือประหยัดไฟ
ประหยัดไฟได้ถึง
ใช่ครับ
90%
ครับ
90%
ใช่
90%
โอ
คือถ้าเกิด
อื ม
ชาวบ้านทุกท่านที่ดูเนี่ยจะคุ้นกับคำว่า
เบอร์ 5
เบอร์ 5
อา
ค่ะ
ตรงนั้นแหละครับคือรุ่นนี้เลยได้เบอร์5
อ๋อ
อืม
ประหยัดไฟเบอร์5
ทีนี้เบอร์ 5
แต่
ครับผม
มันฟังแล้วมันก็เขินๆเก้อๆแล้วไง
<laughs> ครับ
อ่า
ทีนี้จะให้เจาะลึกจริงๆคือตัวเลขคือ90%
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ครับประสิทธิภาพมากกว่า 90%
ค่ะเบอร์ 5เนี่ยอาจจะแบบว่าบอกแค่ประมาณ
ครับ
80%ขึ้นไป
อา
อืม
แต่ขึ้นไปเท่าไรไม่รู้
81 82 ไม่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ของเราเนี่ย
ครับ
ครับ 90% ขึ้นไป
90% แน่นอนเพราะ
อืม
90%
ครับผม
ว่ามีการตรวจสอบอย่างมาแล้วแล้วก็มี manual ออกมาว่าโอเค certify ว่า
อืม
90%
โอ้คือดีมากอะค่ะ
ครับ
อืม
ใช่
คือแบบนอกจากแถมแล้วยังประหยัดไฟด้วยคือเป็นคนใช้น้ำร้อนทุกวันค่าไฟพุ่งจ้าแต่จะ
ใช่ ใช่
แอร์อีกแต่
อืม
ครับ
นี่คือ save ไป90%ถือว่า save ตังค์กระเป๋าด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้มาถึงเรื่องของพฤติกรรมคนไทยกันบ้างดีกว่า บางทีเนี่ยโอเคเราอยู่ในกรุงเทพเราบางทีเรามีอยู่แล้วบางทีซื้อคอนโดทีนึงเนี่ยเขาแถมมาให้ครบเลย
ค่ะ
อืม
นะฮะรอช่วงจังหวะเปลี่ยนเฉยๆเลยจะไปจ่ายตลาดดูว่าอยากได้อะไรแต่กับผู้บริโภคส่วนใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยที่เขาใช้น้ำปกติกันอยู่เนี่ยอยากสัมผัสความสบายเนี่ยอันนี้เนี่ยโอ้โฮเปลี่ยนแปลงกันยากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือถ้ามองเรื่องการติดตั้งนะครับจริงๆแล้วรุ่นนี้ถูกดีไซน์มาสามารถติดตั้งได้กับเรียกว่า
ครับ
แทบจะทุกบ้านทุกรูปแบบเลย
ทุกที่อืมค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าบ้านของทุกท่านจะต้องมีอย่างน้อยมีก๊อกน้ำ
อืม
หรือมีวาล์วน้ำในการปิดเปิด
อืม <chuckles> มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
ไม่บางคนมีตุ่มอยู่
<laughs> ใช่ไหมครับ
<laughs> อ๋อตุ่มอ๋อยังเป็น
บ้าน
<laughs> อย่างน้อยต้องมี
รุ่นเก่าอยู่
เออ
งั้นตรงนั้นมันเป็นทิศทางน้ำที่เราสามารถเปิดปิดได้เพียงแต่ว่าต่อสายน้ำเป็น
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
สายน้ำธรรมดาเนี่ยต่อเข้าเครื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็ทางด้านน้ำออกก็จะต่อกับฝักบัว
อ
เพียงแค่นี้เองครับกา
อืม
ืม
รต่อแล้วก็มีต่อไฟฟ้านิดนึงต่อไฟฟ้าเข้ามาที่ตัวเครื่อง
อืม
อืม
นะครับมีน้ำมีไฟเครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว
ครับ ใช่
นะครับ
อ๋อ
ก็คือเรื่องของไฟไงบางคนน่ะกลัวเพราะว่าชาวบ้านหลายๆคนไม่
ครับ
คนดูจะไม่ขอยุ่งกับไฟเลยต้องเรียกช่างเท่านั้น
ต้องใครไกลเลย เอา อย่างคุณแม่ผมเนี่ย
ไม่กล้าเสี่ยง
คุณแม่ผมเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเขาก็จะกลัวมากถ้าเกิดใครได้เคยดูแบบพวกที่เขามีการเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยเขาจะมีการ
ครับ
อ๋อ
แซวพวกเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ปีหนึ่งผมจำได้
อ๋อ
ค่ะ
เขาจะแซวว่าเป็นในส่วนของถ้าตัดไฟทันทีอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
อันตรายถ้าไม่ตั้งสายดินอ่า
มีใช่ ถ้าอันตรายถ้าไม่ตั้งสายดิน
<laughs>
ทีนี้เนี่ยพอมาถึงตัวนี้แล้วเนี่ยความปลอดภัยขอให้
ครับ
double check สักทีได้ไหมฮะ
คือถ้าในส่วนของสายดินเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าจุดต่อสำหรับให้ต่อสายดินเลยก็คือหมายว่ารองรับเรื่องการต่อสายดินเลย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของการติดตั้งเนี่ย ในส่วนของถ้าเป็นของทางช่างของเราเนี่ยเราจะเน้นย้ำเรื่องสายดินเลยว่าต้องติดตั้งทุกเครื่องเพราะมันเป็นเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของคุณชีวิตของทุกท่านเลยนะครับเราต้องต่อระบบไฟอย่างถูกต้อง
อืม อืม
อื
ครับทีนี้เรื่อง
นะครับ
ม
ของการติดตั้งเรื่องของโอเคทุกอย่างทำมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้มีอะไรการันตีให้เรามั่นใจได้อีกบ้างครับ
ครับ ครับ ครับในส่วนการันตีเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่น IDO นะครับจะได้เรื่องของมาตรฐาน
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับก็คือเป็นมก.
อื ม
ครับ
มก.ก็คือพูดถึงเรื่องของคุณภาพเครื่อง
ครับ
นะครับเป็น1693-2547 อันนี้คือ
ค่ะ
ครับ
คุณภาพของตัวเครื่องเลย
มั่นใจได้
มั่นใจได้แล้วก็มีมก.อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของฝักบัวเป็น 2066-2552คือจะดู
อืม
อืม
เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
การประหยัดน้ำ
คือไม่ใช่ว่าจะแถมของไม่ดีแถมของดีๆให้ด้วย
ของดีด้วยนะครับทั้ง
อืม
อืม
คุณภาพทั้งตัวเครื่องและฝักบัวเลย
ครับ
คือฝักบัวก็ช่วยประหยัดน้ำ
ค่ะ
ประหยัดน้ำด้วย
ด้วย
จริงอ่ะ
อืม
ใช่
ใช่ครับ
คือปรับได้5 ระดับด้วย
แล้วก็
5ระดับด้วย
ตัว system ก็ช่วยประหยัดไฟด้วย
อ๋อ
ครับผม
แล้วเราก็มาประหยัดเงินกันด้วย
ย
<laughs> ด้วย
ใช่
ครับผม
โปรโมชั่นพิเศษใช่
แต่ละเดือนเฉลี่ยไปตกปีหนึ่งไม่น้อยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
แต่นี่สามารถ save ตังค์ด้วย save ค่าฟงค่าไฟ
ครับ
save น้ำอีก
อ่ะทีนี้ save ตังค์แล้วสมมติบีบแคบลงมาถ้าเป็นแฟนคลับของ Joy and Coin
อ่
ค่ะ
PV เป็นยังไงบ้างครับ
า
PV เราคุยให้เลยสำหรับตัวเครื่องทำน้ำอุ่น
ครับ
3,500 วัตต์เนี่ย PV 300
ครับ ครับ
300 PV แล้วก็ตัว 4,500 วัตต์เนี่ย PV 350 เอ้ย โทษค่ะ 330
อืม
เยอะนะคะ PV
เยอะฮะ
ค่ะ
ใช่
เยอะกว่าซื้อ
อืม
product ตัวอื่นเนาะใช่ไหม
ใช่ ก็คุณผู้ชมท่านใดที่แบบว่าอยากได้ PV รีบคว้าได้คุ้มค่าคุ้มราคาได้
ใช่ ใช่
PV เยอะด้วย
ใช่อีกอย่างคือถูกช่วงถูกเวลาไงบางทีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยบางคนอะนะรอซื้อตอนหน้าร้อนเพื่ออะไรเหมือนแอร์เนี่ยต้องรอซื้อตอนหน้าหนาวจะได้ประหยัดตังค์ถูกไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยฤดูไหน
นี่ ใช่ ค่ะ
<laughs> ฤดูไหนก็ซื้อได้เพราะ
<laughs> ราคานี้
ราคานี้เอาไม่เชื่อไปดูได้เลยนะคุณผู้ชมครับไปดูในห้างได้เลยถ้าเกิดว่าราคาส่วนใหญ่ที่จับต้องได้เนี่ยมันก็อยู่ใน rate ที่แบบว่าโอ้โห 3-4 พันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะแล้วไม่แถมด้วยนะที่สำคัญ
ใช่ ใช่ครับโอเคไหม
แต่ของเรานี่แถมเสร็จสรรพเรียบร้อยแถมของดีด้วย
ใช่
ก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะคะสำหรับ
ครับ ใช่
แฟนคลับของ Joy & Coin แล้วก็มาซูมาทุกคนนะคะ
ครับ
ก็อันนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นใหม่ล่าสุดเลย Mazuma IDEO นะคะก็ออกมาทำโปรโมชั่นที่นี่ก่อน
ครับ
เพราะว่า feedback เนี่ยของแฟนคลับ Joy & Coin ทุกคนน่ารักมาก
ครับ
ก็เนี่ยค่ะ ทั้งประหยัดช่วยฝักบัวช่วยประหยัดน้ำด้วย
ครับ
ค่ะ
system ไฟฟ้าภายในที่ช่วยประหยัดไฟด้วยแล้วก็จะมีมาตรฐานอีกมากมายนะคะ
อืม
แล้วก็ที่เราได้รับมา แล้วก็เป็นนวัตกรรมจากประเทศอังกฤษนะคะ ถ้าใครอยากจะลองใช้ก็เรียนเชิญค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับนี่เป็นเสียงจาก brand ambassador นะฮะมาฟังเสียงจากผู้เชี่ยวชาญบ้างดีกว่าผู้เชี่ยวชาญสักนิดนึงฮะฝากนิดนึงครับกับคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับผม
ทางบ้านครับ
ครับในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ รุ่น IDO เนี่ยอย่างที่เรียนว่าผมจะพูดในเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
นะครับ standard ต่างๆเรามีให้พร้อมเลยมาตรฐานเรามีมก.นะครับ
ค่ะ
โรงงานได้รับมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน2008 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเรียกว่าการันตีทั้งคุณภาพสินค้าแล้วก็ระบบการบริหารงานคุณภาพในบริษัท
ครับ
ค่ะมั่นใจได้ปลอดภัย 100%
ด้วย มั่นใจได้ครับผม ครับผม
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมโทรหาเราตอนนี้ได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ คลิกเลยค่ะ 086 883 5858 หรือว่าไปหาช้อปปิ้งได้ที่จอยมัดของเราทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับจะซื้อของทั้งทีนะฮะต้องเลือกที่คุ้มค่านะครับแล้วก็เป็นของที่ดีมีคุณภาพด้วยนะครับตัวเลขครับผมมันเป็นเรื่องของการการันตีได้หลายอย่างการอยู่มา10ปี20ปีเนี่ยถ้าไม่เจ๋งจริงไม่ใช่เสือจริงอยู่ไม่ได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเป็นอีกหนึ่งคุณภาพที่อยู่มาถึงทุกวันนี้ได้อย่างดีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างสูงเลยนะครับแล้วครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต้องคอยติดตามชมวันนี้เรา4คนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ